โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานานะ วันนี้ก็ พบกับผมอีกแล้วนะครับ อเล็กพ่อลูกอ่อนนะครับ ก็วันนี้มาเจอกันที่บ่อดีเอ็มนะมาเก็บตกนะครับ หลังจากที่เปิดแมตช์ไนท์ไปนะ ไม่รู้ว่าปลาเหลือเท่าไหร่นะครับ เมื่อคืนฝนตกด้วย โอเคครับ เดี๋ยวต่อช็อคก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อช็อคใหม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แป๊บแป๊บ โอ้ยไม่อยู่
อะไรวะขนาดนั้นไม่อยู่อะ
โอ้โห พาสายวิ่งเลย อะไรวะ โอ้กินไก่ด้วยนะ หรือว่าฟ้าแลบตอนนั้นวะ เนี่ยน่ะ มันนอนน่ะโดนตัว
เหรอ
เออ
เป่าไว้เดี๋ยวมันรำคาญมันก็กัดเอง
เฮ้ยผมไม่วัดนะเมื่อกี้นะ
เนี่ย
มันพาวิ่งเลยมันปลาอะไรวะแต่ใหญ่อยู่นะตัวใหญ่นะ คังปะวะ
ขังนะดู
มันไม่ใช่สามทางไงผมใช้ เบ็ดจิก
เดี๋ยว เอาไว้เป้า
มันวิ่งเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โหน่าเป็ดสายไปลอย
แดงไอ้นั่นแล้วล่ะ แสดงให้ ให้ผม
โอ้โหดูมัน ขนาดนี้มันยังไม่อยู่เหรอ
เป็นในเพดานเนี่ย เป็นชนเพดาน
อือหือ
มันจะชนเพดาน ดานแข็ง
ไม่เอาแล้วมั้ง แต่มันไม่ไม่ปักหรอกถ้าปักเนี่ยไม่เหลือเบ็ดจิกเนี่ย
จะโดนเพดานชนเพดาน
ไม่มันนอนอยู่นี่เนี่ย ไม่ไปไหนเลย ยังถือว่าไม่หลุดนะเนี่ย ยังถือว่าไม่หลุดนะ <laughs> ยังไม่ได้เล่น <laughs> เออใครพอขยับนี้มากลับมาเนี่ยเอามันลืมมันเอาอีกเว้ย
ใกล้ๆเลยนะ
ใกล้ๆครับใกล้ๆเนี่ย
เฝ้าแล้วเฝ้า
เฮียสายดอยขนาดนี้ไงเหรอ
แดงเข้าลึก ดูดเข้าไปโดนเพดาน ไม่โดนนิ่ง
ลองนะเพราะผมเอากระดี่ผมไม่ได้ใส่สามทางไง
ใส่อะไรอ่ะ
ใส่เบ็ดจิก
อ๋อใส่ลูกชิ้นเออถ้าสามทางน่าจะอยู่
ครับ ลองลอง ลองของแปลก ถ้ากันอยู่ก็อยู่เลยอ่ะเบ็ดจิกอ่ะ ผมชอบมันเวลามันโดนแล้วมันไม่ค่อยหยุด โดดยังไงก็ไม่หลุด
โดนอยู่โดนเป็นอยู่อะนะ
ครับ
ถ้าเบ็ดเข้าฝั่งแล้วมันอยู่
อยากอยากลองเอามาใช้ประจำดูไง เนี่ย
ดู
นะ
ไม่อยู่จนได้
อยู่ยังได้สามทีอ่ะ กัดอยู่สามทีอ่ะ <laughs> เมื่อกี้สายจะเป็นรอย
เข้ามันกินลึกวางโดนสายนี่นะ
ก็ตัวเล็ก
เล็กอ่ะ
ครับตัวเล็ก
นับหนึ่งเหมือนกัน มันเล็กเลย ใหญ่เล็กเลย
โอ้แรงดีแรงดีมากแรงดีมาก
อย่างโดนทางนี้นะ
ขอบคุณครับโอ้จนแล้วจนรอด สามทีอ่ะโอ้โหโคตรสุดอ่ะบอกพี่ยุ้ยเนี่ย มันไม่หนีเลยนะ
กินที่เดิมเลยเนาะ
ครับ โอ้โหเควันครับ เนี่ยถ้าได้เข้าถ้าได้เข้าเงี้ยๆเต็มๆเงี้ยไม่ยาก โอเคนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะ ดูนะครับเนี่ย สามกรัมนะบอดี้เอ็มครับ ตัวเลี่ยมๆเลยนะสวยๆเลยนะครับแรงดีมากนะครับ โอเคตามต่อวันนี้จะโดนอีกไหม